สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการทำกาวอเนกประสงค์จากโฟมเอาไว้ใช้งานนะครับโฟมนะครับซึ่งเป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้ยากมากๆนะครับแล้วถ้าเกิดนำไปเผาก็ทำให้มีแก๊สพิษได้นะครับเราจึงนำโฟมเนี่ยมาทำประโยชน์ให้มากกว่าที่เราจะนำไปทิ้งนะครับโดยการมาทำเป็นกาวนะครับ อุปกรณ์ก็จะต้องมีโฟมนะครับหนึ่งอย่างแล้วก็มีภาชนะที่จะใส่กาวไม้คนนะครับแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือว่าต้องมีตัวทำละลายนะครับ ตัวทำละลายเนี่ยของผมจะใช้น้ำมันเบนซินนะครับแต่นอกเหนือจากน้ำมันเบนซินแล้วก็เป็นพวกน้ำมันที่เติมรถมอเตอร์ไซค์พวกแก๊สโซฮอล์ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นน้ำมันก๊าซก็ได้เหมือนกันนะครับวิธีการทำก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เราฉีกโฟมลงไปในภาชนะนะครับ หรือว่าเราจะเทน้ำมันเบนซินในภาชนะก่อนก็ได้นะครับ ผมจะเทก่อนนะครับ เทพอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะจนเกินไปนะครับ แล้วเราก็ฉีกโฟมเนี่ยเอาใส่เลยนะครับ จะสังเกตว่าโฟมเนี่ยมันจะเริ่มหดตัวนะครับ เนี่ยนะครับมันจะเริ่มหดตัว พอเจอน้ำมันนะครับ เราก็ใส่ไปได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเรา ต้องการมากก็ใส่น้ำมันเบนซินให้มากหน่อยนะครับ เราก็ผสมอย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คนให้เข้าเนื้อกันนะครับ ใส่จนกว่า ตัว น้ำมันกับโฟมเนี่ยที่ผสมกันเนี่ยให้มันแบบ เรียกว่าข้นๆหนืดๆนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่เราเห็นว่ามันเริ่มมีการหนืดขึ้นมานะครับแต่อย่างนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับให้ใส่ไปอีก ก็โอเคนะครับได้เรียบร้อยนะครับเมื่อผสมแล้วก็จะข้นๆอย่างเงี้ยเหนียวๆนะครับ ก็กาวอเนกประสงค์นี้ก็สามารถใช้งานได้หลายหลากนะครับไม่ว่าจะเป็นทากระดาษนะครับเป็นการทาไม้ทาท่อ PVC หรือว่าคนสมัยก่อนนะครับเขาจะใช้กาวโฟมเนี่ยในการอุดรูรั่วของหลังคาสังกะสีนะครับเดี๋ยวเรามาลองทากระดาษกันดูก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ใช้มือได้นะครับใช้มือป้ายอย่างนี้ได้มันจะเหนียวๆอย่างเงี้ยนะครับ มันจะคล้ายๆกาวยางนะครับ นี่ นะครับ ก็รอให้แห้งนะครับ เดี๋ยวลองมา ทาไม้ดูนะครับ ครับทาไม้แล้วก็ เดี๋ยวเราลองทาท่อ PVC ดูนะครับ นี่ทาท่อ PVC ก็ได้นะครับ ปล่อยทิ้งไว้แห้งก็จะติดแน่น มากเลยนะครับ แล้วก็สามารถนำไป ใช้ปะใช้อุดอะไรอีกได้หลายๆอย่างเลยนะครับก็เป็นการนำโฟมมาทำประโยชน์นะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับที่มีเศษโฟมเยอะๆนะครับก็ลองนำ โฟมเนี่ยมาทำเป็นกาวเอาไว้ใช้งานดูนะครับก็ได้ประโยชน์มากทีเดียวนะครับคลิปนี้ก็มานำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ